อีกแล้วเด็กเล็ก
โอ้โห
เดียวเลยครับวันนี้ ไปไปนู่นหมีเดินไปนู่นหมี เดินไปนู่นเลย เอาไปดิเอาไปดิเกะกะไว้เด็กเลยเล็กโดดเล็กโดดเล็กโดด เดินมาเล็กเดินมา
เดินตาม โอ้โหกิ้งนู่นมาไกลด้วย
โอ้ ยตัวนี้เว้ย โอ้โหดูเห็นปากไหมเดินมาเล็ก
อัดปลาไปท้ายสุดเลยพี่หนึ่ง
อือหืออือหือ
โอ้โหปากเบลอเลยอะ
ต่ำมาเลยลูก โอ้ยเกาะขายแดง
ไอ้มินมินมิน หลุดแล้วสัตว์ โอ้โหไตพอกันเลย
โอ้ยแต่ละตัวแดงเอ้ยกูไม่อยากจะเว้า
หลุดฟ้าหลุดฟ้า ตามกินสีแดงนะเราต้องเปลี่ยนตามสีเขียว ฟ้าหลุดฟ้า วางมือ
ขอคีบหน่อยดิ ตีเบ็ดลงข้างหลังด้วย
กลับบ้านไปในกระดี่ไม่ตายเลยเนี่ยน้ำเต็มกล่องเลย
โอ้ตัวนี้อันตรายนะครับ เดี๋ยว ขอพิจารณาก่อน แต่เดี๋ยวดูเดี๋ยวปลดก่อนไม่ไหวอันตรายมาก เบ็ดมินเดี๋ยวล่อมือ
ต่อหน้าต่อตาเขาเลย ขอยืนข้างๆนี้ใช่ไหมขาขวาเนี่ยโอ้โหมีกั๊กโอ้โหมีขยับกั๊ก ป้ามันวิ่งทางนี้เหรอจะไปหาได้เลยเนาะ โอ้ติดเลย
เดี๋ยวปลาขึ้นไม่เก็บก่อนเดี๋ยวลงมาต่อ